วันนี้พามาดูแนวทางการตกแต่ง Jaecoo เจ ห้า กันบ้างครับ ก็สำหรับตัว Jaecoo เจ ห้า คันนี้นะครับ งบประมาณประมาณ สองแสน บาทนะครับ มีตัวล้อ มีตัวยาง มีตัวโช้ค มีชุดเบรกหน้านะครับ เริ่มกันที่ตัวล้อนะครับ คันนี้เลือกเป็นล้อ Forged นะครับ แบรนด์ดัง a v a r a c Forged นะครับ ก็สำหรับล้อเนี่ยค่าตัว แปดหมื่น บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีโปรโมชั่นนะครับ สามารถที่จะแลกล้อ turn ล้อเดิมได้นะครับ ลดสูงสุดเนี่ย สามหมื่นสามพัน บาท ก็ขนาดล้อเนี่ยเป็น ยี่สิบ นิ้ว พี ซี ดี ของ Jaecoo เจ ห้า คันนี้นะครับ เป็น ห้ารูร้อยแปด นะครับ ก็จะเป็นสเปคที่ตรงเลยสำหรับความกว้างเนี่ยเป็น แปดจุดห้า นะครับ Offset สามสิบห้า ระยะเนี่ยก็จะออกมาพอดีนะครับ ไม่ได้ล้นนะครับ ไม่ได้หุบนะครับทำให้รถเนี่ยมีมิติความสวยงามที่มากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัวยางนะครับ คันนี้อยากได้เป็นยางนุ่มเงียบนะครับ ก็เลือกแบรนด์พรีเมียมอย่างโยโกฮาม่านะครับ เป็นรุ่น Advan Decibel วี ห้าห้าสาม นั่นเองครับ ขนาดยางคันนี้เป็น สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ค่าตัวยางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติของตัวยางเนี่ยนอกเหนือจากจะให้สุนทรียภาพนะครับที่เงียบกว่าแบรนด์ยางยี่ห้ออื่นแล้วยังมีความนุ่มสบายนะครับทำให้การเดินทางนะครับบน Jaecoo เจ ห้า คันนี้นะครับขับดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะโหลดจัดทรงนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือในส่วนของตัวโช้ค strut ปรับเกลียวนั่นเองนะครับคันนี้เลือกเป็นของ Profender รุ่น Fit นั่นเองนะครับก็โช้คตัวนี้สามารถที่จะปรับความสูง standard ได้โหลด หนึ่ง นิ้วก็ได้ หรือจะโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วก็ได้นะครับในคันนี้เนี่ยเลือกโหลดที่ หนึ่ง นิ้วเท่านั้นก่อนนะครับสำหรับค่าตัวของตัวโช้คเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแน่นอนว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะช่วยให้เสถียรภาพการทรงตัวของรถคันนี้นะครับขับดียิ่งขึ้น คนที่ขับเร็วนะครับอยากจะได้ประสิทธิภาพโช้คที่ดีขึ้น ก็แนะนำอัปเกรดตัวโช้คเป็น Profender Fit บนราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะครับส่วนสุดท้ายนะครับที่เราเพิ่มกันในวันนี้ก็คือในส่วนของระบบเบรกนะครับคันนี้อัปเกรดชุดหน้าก่อนเลือกเป็น Rotora นะครับตัวนี้จะเป็นด้านหน้า หก ลูกสูบนะครับมาในรหัส อาร์ เอฟ หกศูนย์สาม นั่นเองนะครับขนาดจานเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจของเรานะครับขณะใช้เบรกหรือว่าในลักษณะที่ต้องการเบรกอย่างกระทันหันเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยลดระยะเบรกไปได้ดีเลยครับและที่สำคัญเนี่ยราคาเข้าถึงได้ง่ายเพียง สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอในส่วนของโปรโมชั่นส่งท้ายปีเนี่ย Rotora เองนะครับก็มีโปรโมชั่นเราๆนะครับรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับเมื่อซื้อชุดเบรกชุดหน้าและชุดหลังนะครับก็สำหรับตัวคาลิเปอร์ที่ด้านหน้านะครับในโปรโมชั่นนี้ต้องเป็นรุ่น อาร์ เอฟ หกศูนย์สาม เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Jaecoo เจ ห้า แล้วอยากตกแต่งนะครับอยากปรึกษาพวกเรา RePower นะครับว่าเอ๊ะขับเป็นอย่างนี้ใช้โช้คตัวไหนดีนะครับใส่ล้ออะไรแล้วสวยนะครับ พี ซี ดี เท่าไหร่ดีนะครับสำหรับรถแต่ละรุ่นนะครับอย่าง Jaecoo เนี่ยก็ พี ซี ดี เนี่ยเป็น ห้ารูร้อยแปด นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะตกแต่งล้อแม็กยางช่วงล่างโช้ค strut ปรับเกลียวหรือว่าระบบเบรกนะครับบน Jaecoo เจ ห้า ก็สามารถปรึกษาพวกเรา RePower ได้ครับ